สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า เรารับกับข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ลมแรงมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของ Kanya Channel นะคะ ทำไมมะม่วงอกล่อง เราถึงไม่ค่อยมีดอกคะ ปีนี้ ปีที่แล้วดอกยังเยอะยังดกเลยนะคะ ปีนี้ดอกหายไปไหนหมด หรือยังบ่มาคะ เอฟ ซี <laughs> จะมาช่วง อืม กุมภามีนาป่ะค่ะ ปีที่แล้วนะ ยังดกเลย ชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ เก้าโมงสิบโมงนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ เก้าโมงกว่าๆ อ้าว ไอ้เจ้าละมุดตามก้นแล้วนะคะ ได้ยินเสียงร้องเงี้ยวเงี้ยว <laughs> น้องเหมียวนี่ แอดกระดิกตัวไปไหนบ่ได้เลยนะคะ น้องจะตามนะคะ แอดพยายามจะหาถ่ายคลิป หาวิวสวยๆ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่แม่ฝันแม่น แกฝันว่าเห็นน้อง เห็นน้อง เอ่อ น้องสาวของพ่อนะคะ ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพิ่นมา มาแล้วมันกับมาช่วยแม่ เขาเรียกอะไร เรียกอะไร ตำขนมจีน ทำขนมจีนน่ะ คนอีสานน่ะค่ะ เพิ่นจะตำนะคะ สมัยก่อน บ่รู้คือกันนะคะ แอดก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ ค่ะ ก็เอาเป็นว่าได้อายุเพิ่นก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ แม่เป็นคนตำขนมจีน แต่เพิ่นเป็นคนแบบทำแป้งให้อะค่ะ เนาะ อ่ะ แอดต้องขอไปเอาน้องเหมียวเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องจะออกมาระเบียง <laughs> ตามแอดนะคะ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะคะ อายุเพิ่นที่ตอน ตอนนี้เพิ่นเสียนะคะ อายุเจ็ดสิบหกปีนะคะ แอดกับกันให้เจ็ดเก้านะคะ วันที่เสียนะคะ วันที่ยี่สิบหก ก็กันสอง ก็กันยี่สิบเก้าด้วยนะคะ กันสองเก้าค่ะ ปีที่เสียนะคะ สองศูนย์สองศูนย์ค่ะ ก็จะมีสองศูนย์ สองสอง ศูนย์ศูนย์นะคะ สามตัวแอดเอาศูนย์มาใส่นะคะ เป็นศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดเก้านะคะ นะคะ ตัดให้ก็เป็นนี่นะคะ สองตัวบนล่างไปกลับนะคะ มีชุดกันก็คือศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนนะคะ ก็จะมีน้องเหมียวตามก้นนะคะ ตามตูดนะคะ ทำงานไม่ค่อยสะดวกเลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี เป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วรู้สึกว่าอายุของน้องสาวพ่อค่ะ จะมาเข้ากับเลขตามของแอดชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ เป็นเลขตามที่แอดลงไปแล้วนะคะ อันนี้แอดเอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบนะคะ หมายถึงอายุเพิ่นจะตรงกันนะคะ เจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะ ตรงกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ จะตรงกันนะคะ กับหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยนะคะ จะเป็นไปได้บ่ เจ็ดเจ็ดหกสี่ สี่เจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดเก้า อืม แอดมักนะคะ ค่ะ อันนี้เนี่ยเราเราไออะไรนะ เลขลาวพัฒนาเมื่อวานน่ะนะคะ มันก็ยังมาตัวนี้นะคะ มาตามเลขเลขที่แอดตามนะคะ แต่แอดก็ลง เป็นของงวดวันที่สิบเจ็ดนี่แหละค่ะ แต่แอดบอกว่าแอดตามจากงวดที่ผ่านมาเนาะ ที่เลขที่แอดชอบนะคะ ก็เลยตามน่ะนะคะ จะประมาณนี้นะคะ โอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ บนจะมาเจ็ดบ่ล่างจะมา แต่ว่า แต่ว่าแอดกับกันบนล่างนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เลือกเอานะคะ ว่าจะไปบนหรือจะไปล่าง หรือจะไปทั้งสองนะคะสำหรับคนทุนหน่อยก็เขาก็ซื้อตามหน่อยเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็อย่าไปโดดโดดสักเด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทางนะคะเขาก็บ่ได้การันตีว่าเลขมันจะมาแน่นอนนะคะ แต่มานี่มาแต่บ่รู้ว่ามื้อใดนะคะ <laughs> จะมารายวัน จะมาเพื่อนบ้าน หรือจะมารัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ก็บ่มีไผรู้ได้เนาะค่ะ แม่ฝันแม่นแล้วก็ตามสถิติแล้วอะค่ะ ก็มานะคะ แต่ว่ามันก็บอกยาก แต่เพิ่นก็จั่งว่าล่ะค่ะ เพิ่นฝันได้คุมื้อมันก็มีของรายวัน มีของเพื่อนบ้าน มีของรัฐบาลไทย จะว่าหยังแต่แม่ฝันแม่นเนาะ แต่แอดเองก็ฝันหลายฝันคือกัน แต่ละคนก็คิดว่าฝันหลายฝันคือกัน แต่ว่าในจำนวนที่เราฝันหลายฝันนั่น กว่าหวยจะออกอะ เอฟ ซี คิดเบิ่ง มันจะมีฝันที่แม่น บ่ฝันหนึ่งก็ฝันสอง ฝันแรกแล้วก็ฝันสอง ถ้าแม่นตัวนั้นจริงๆ ก็เหมือนกับว่าเพิ่นมาย้ำให้อะเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างทางที่เรารอไปรัฐบาลไทยเนี่ย มันก็จะมีหลายวัน มันก็จะมีเพื่อนบ้าน ลาวพัฒนาอิหยังพวกนี้ มากั้นกลางเนาะ ของแต่ละอาทิตย์อะ เพิ่นก็ตั้งสามเทื่อนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เรา <laughs> ไขว้เขวระหว่างทางนะคะ แต่ว่าก็ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ พิจารณาดีๆนะคะ ก่อนลงทุนค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะ เอฟ ซี ตัวใดที่ตรงใจ เอฟ ซี คิดว่าจะเป็นไปได้ก็ค่อยนั่นเนาะค่ะเนาะ ใส่เส้นเราเอาเนาะค่ะเนาะ อ้าว ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ